ระบาดรอบนี้เนี่ยวัคซีนกับบ่ท่านมีการเตรียมการ ผมได้ยินข่าววงในมาว่าในเรื่องของวัคซีนเนี่ย กรมปศุสัตว์ผลิตเองเนี่ย ผลิตได้บ่เพียงพอต่อการ ความต้องการของพี่น้องเกษตรกร ยังเหลือปศุสัตว์งัวนี่อีกประมาณจัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่บ่ทันได้รับการฉีดวัคซีน วัคซีนตัวนี้นี่คือล่อปศุสัตว์ปศุสัตว์จัดสรรให้ได้บ่เพียงพอ คิดเบิ่งว่าคันเป็นจังซี่ต่อไป เฮาสิป้องกันโรคลัมปีสกินได้จังใด นะครับคืออย่างนี้ครับผมพามาเนี่ย มื้อนี้ผมอยู่กับพ่อ พ่อบุญเลี้ยงเนาะพ่อเลี้ยงเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมนายบุญเหลียงอุดมค่ำครับ
อ่า
เลี้ยงงัวมาได้ ยี่สิบกว่าปีแล้วฮก็เริ่มเป็นมาสองปีแล้วครับ
สองปีเนี่ยบ่เคยพ่อจักเทือนบ่
ครับบ่เคยพอจักเตีย
พ่อเลี้ยง
เอายามาฉีดกับบ่เศร้า
อืม
อืม
งัวพ่อเลี้ยงปีวังหัน
บ่เป็นแต่ว่ารักษาความสะอาดให้มันได้
บ่เป็น รักษาความสะอาดเอาแต่ว่ามาเป็นปีนี้
เนี่ย มาเป็นปีนี้
งัวทั้งหมดจักตัวพี่พ่อ
งัวสิบเจ็ดตัว